น้ำยาถ้วยใหญ่หนึ่งเลยทีนี้ เมนูโปรดเมนูมัก สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้มาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศอยู่ครัวคุณทิมค่ะทุกคน เราบ่อยู่เนาะค่ะเนาะ <laughs> เลยมานั่งครัวเรานี่แหละค่ะทุกคนค่ะ กับเมนูขนมจีนน้ำยาผักหลายๆ น้ำยาปลากระป๋องใส่เลือดไก่ใส่ลูกชิ้นปลานะคะทุกคนค่ะ นัวมาก ก่อนอื่นยายเพ็ญกะกราบขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก บ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ใกล้ ยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะ ทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ ทุกคนมาเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆนำกัน ยายเพ็ญขออนุญาตใส่น้ำยาก่อนเนาะค่ะเนาะ เลือดไก่ก่อนนะ เยอะมาก นัวนัวนัว เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ จักสิมายามใดบ่ฮู้ค่ะ ทุกคนค่ะ คุณทิมนั่น แต่ที่แน่ๆบอกว่า เขาแข่งเลิกนะ 5 โมงแลงทุกคนค่ะ 5 โมงแลงก็ซั่วสิออกจากพุ้นเนาะ ยายเพ็ญก็ว่าสิค่ำอยู่ล่ะค่ะ ทุกคนค่ะ ไปแปะทุ่มหนึ่งพุ้นละ ยายเพ็ญว่าเนาะ ยายเพ็ญก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ <laughs> เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ อยู่กับหมานี่แหละค่ะ เว้ากับหมาไปเนาะค่ะเนาะ จะแซ่บบ่ค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ ผักเยอะมากค่ะ สูตรนี้มีผักชีลาวเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตกินไปคุยไปเด้อค่ะเด้อ นัวมาก ซอยเบิ่งกันนะ กำลังจับตามองว่าเราสิมาฮอดเวลาเท่าใด นัวมาก ยายเพ็ญน่ะ มักคุยเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ กับผักชีลาว มันเข้ากันเนาะค่ะเนาะ มาเถอะค่ะเด้อ อร่อยอร่อย มันเสียงดังยายเพ็ญกับบ่มักเนาะค่ะเนาะ รถแข่งนะคะ เราก็ส่วนยายเพ็ญอยู่ดอกแต่ว่ายายเพ็ญน่ะ เรื่องเสียงดังเรื่องอีกนึงก็เป็นเรื่องยากมื้อนี้นำค่ะทุกคนค่ะเพราะว่ามื้อนี้ เป็นมื้อ ออกพรรษาเนาะยายเพ็ญก็ไปวัดจริงๆนะคะ ตื่นแต่เช้าเด้ยายเพ็ญมื้อนี้ ตื่นแต่เช้าเลยเตรียมของเนาะค่ะเนาะ เข้ากันมากทุกคน ผักชีลาวคุยแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ซื้อมา20 บาท <laughs> อย่าหลายเติมเนาะค่ะเนาะ <laughs> เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็สิบ่ได้ซื้อแล้วทุกคนแม่ยายเพ็ญน่ะเพิ่นปลูกอยู่ค่ะตอนนี้ มื้อนี้ยายเพ็ญไปไสแหน่วะติ หลังจากที่ แล้วธุระทั้งวัดเนาะกลับมาเนาะ กลับมาทันคุณทิม ออกประตูไปพอดีค่ะแล้วก็จอดถ่ายยายเพ็ญ ยายเพ็ญก็เฮ็ดธุระอยู่บ้านแล้วยายเพ็ญก็ไปซื้อเมล็ดผักให้แม่ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ร้านกลับไปพุ่นไปบ้านน้องสาว กินผักเยอะๆ มี FC คอมเมนต์มาเนาะ ว่ายายเพ็ญน่ะ ระแวงแต่ผัวจังซั่นจังซี่ เบิ่งแล้วคุณทีมอ่ะ บ่น่าสิเป็นแบบนั้นเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกมาทุกคน ระแวงหลาย ว่ายายเพ็ญระแวงแต่ผัว เดี๋ยวเขาก็ทิ้งไปจริงๆหรอก ไปจังซี่เด้ทุกคนคอมเมนต์มา กระเทียดจังได๋แหละเนาะค่ะเนาะ มันก็เคย มีเหตุการณ์เนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดที่เป็น FC เก่าก็สิฮู้เนาะทุกคนว่าบ่ ก็สิคิดเนี่ยอยู่ตัว เพราะว่าเราก็เคยมีประวัติเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเขาก็ทิ้งไปจริงๆหรอกว่าซั่นว่า คอมเมนต์มาทุกคนบอกยาวอยู่ ยายเพ็ญ อ่านแล้วยายเพ็ญก็เลยลบทิ้ง คอมเมนต์มาบ่ค่อยจะดีเนี่ยยายเพ็ญน่ะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะยายเพ็ญน่ะลบทันทีเลยเด้อ่านแล้ว เข้ากัน นัว ถ้าคอมเมนต์มาแบบนี้ก็คือลบนั่นแหละค่ะ บ่เก็บไว้เลยค่ะหรือ บ้องยาวอยู่ ฮู้แต่ว่ามันบ่ค่อยจะดีเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญก็แค่ลบออกค่ะ ถามว่าเครียดบ่ก็บ่เครียดดอกเนาะ เริ่มสิชินชาแน่แล้วทุกคน <laughs> เริ่มสิชินชาแน่แล้ว มา เข้ากัน เข้ากันแฮงกับผักชีลาว ปกติแล้วยามแลงนี่ 5 โมงเราสิ หน้าที่ของเราเนาะ เราสิเอาอาหารให้หมา แต่ว่ามื้อนี้ยายเพ็ญคือสิได้เอาให้แทน เพราะว่าเราคือสิมาค่ำ แซ่บค่ะทุกคน ตั้งแต่กลับมาจากเชียงราย เพิ่งจะได้กินได้ค่ะทุกคนเนี่ย ไปเชียงรายก็ได้กินนั่นแหละค่ะ น้ำยาน้ำเงี้ยวนะคะ ล่าสุดเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ นี่ เพิ่งจะได้กินอีก <laughs> เมนูมักเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้ล่ะ อร่อย อร่อย หมดจานค่ะทุกคนค่ะ จะมาจิบเงาเนาะค่ะเนาะ จะเป็นก็จะได้เบรกลาพี่ละน้องก่อนละค่ะ แซ่บนัวมาก โดยเฉพาะเนี่ยผักชีลาวทุกคนค่ะ คุยเลย เข้ากันแฮงแซ่บ ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก ก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ก็ให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ